ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบนพระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการรองธรรมอธิการด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริม วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งนะครับวันนี้ก็ยังอยู่ในเดือนพฤษภาคม 2565 สวัสดีครับอาวุโสทุกท่าน วันนี้ในนามของหน่วยให้ความรู้สังคมก็จะมาพูดถึง สิ่ง ที่มองไม่เห็นหรือว่าการมองด้านในนะครับการมองด้านใน คือ สมัยก่อนนะ ไม่มีเครื่องมือ จะมองด้านในไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ต้นแบบ ก็คือพระพุทธเจ้าเป็นต้นแบบ คือพระองค์ได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพร้อมกับกฎธรรมชาติซึ่งภาษาบาลีบอกว่าอิทัปปัจจยตานะครับแต่ภาษาไทยเราอ่ะเขาเรียกกฎของธรรมชาติคือเพราะสิ่งนี้มีจึงมีสิ่งนี้สิ่งนี้ไม่มีจึงไม่มีสิ่งนี้ จะเปรียบเหมือนกับว่า เปรียบเหมือน รูปเครื่องบินนะครับเนี่ยเราเห็นรูปเครื่องบินน่ะ ถ้าเราใช้ เราโชคดีรับธรรมะเนี่ยเปิดตาที่สามเนี่ย คือได้รู้แบบที่พระพุทธเจ้ารู้ว่าเราเห็นเครื่องบินน่ะเราจะสร้าง มองข้างในเนี่ยมันจะมีคนอยู่ตั้ง400คนน่ะ อย่างสมมุติว่า เราจะไปเชียงใหม่เนี่ย400คนเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยถ้าเป็นยุคโบราณจริงๆเนี่ยเขาอัตหิอัตโนนาโถคนทั้ง400คนเนี่ย ต้องเดินไปวิ่งไป อัตหิอัตโนนาโถคือทำด้วยตัวเองนะครับ แต่ยุคนี้มันเป็นยุคสมัยใหม่ใช้เครื่องมือช่วย400คนเนี่ยไปเชียงใหม่2ชั่วโมงก็ถึงครับแต่ถ้าใช้เดินไปแบบเก่าอัตหิอัตโนนาโถเนี่ย นาน บางคนไปไม่ถึงอะระหว่างทางก็ล้มหายตายจากป่วยอะไรไป เครื่องบินนี่สามารถบินข้ามเขาข้ามแม่น้ำข้ามอะไรได้หมดนะครับ เนี่ยเรา จะมาพูดถึงเรื่องการมองด้านในเนี่ย หลายๆอย่างการมองด้านในเนี่ย จะมองเห็นเพราะเราได้เปิดตาที่สามหรือว่าตาปัญญาแล้วนะครับเรารับธรรมะเนี่ยเราโชคดีได้เปิดตาปัญญา อย่าง ของที่ <coughs> เป็นรูปที่มองไม่เห็นน่ะมีหลายรูปเช่น รส เปรี้ยวหวานมันเค็มเนี่ยเรามองไม่เห็นนะ แต่เราก็มี สื่อสัมผัสได้คือลิ้นสามารถสัมผัสได้แต่มันมองไม่เห็น <coughs> เสียงเราก็มองไม่เห็นแต่เราฟังได้เรารู้ความหมายได้ เหมือนเราใช้ตามองเห็นรูปนี่แหละแต่หูว่ามันก็ฟังเสียงก็รู้เรื่องได้เช่นเราจะเห็นม้าลายเนี่ย เราไปมองม้าลายเห็นม้าลายเราฟังบอกคนบอกม้าลายก็คือม้าลายอ่ะ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับคือเนี่ยการมองด้านใน ทำไมเราจึงมองด้านในได้เพราะเราโชคดีเราได้รับธรรมะที่พระพุทธเจ้าบอกว่าแปลกจริงหนอทุกคนล้วนมีภาวะอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเหมือนกันทุกคน เมื่อเรารับธรรมะแล้วเนี่ยเราจึงรู้ว่าทุกคนมีภาวะเป็นพุทธะเหมือนกันทุกคน พอเรารู้ตรงเนี้ย แล้วสิ่งที่ทำให้สิ่งไอ้คำว่าอิทัปปัจจยตาหรือภาษาไทยเราบอกว่าสิ่งนี้มีเนี่ยคือเราทำให้มีได้เราทำให้มีได้ในสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาก็มีเปรียบเหมือน ในบ้านเราเนี่ย เราปลูกบ้านใหม่ แต่เราไม่เดินสายไฟนะครับไม่เดินสายไฟไม่ต่อไฟเข้าบ้านเนี่ย บ้านเราก็จะไม่มีไฟ ไม่มี แต่ถ้าเราอยากจะทำเราก็ทำให้มีได้มันอยู่ที่เราทำนะครับไม่ใช่มันมีเอง ตรงเนี้ยหลายท่านยังสับสนระหว่างการมีเองกับเราทำให้มี เหตุที่เราทำให้มีได้เพราะอะไรเพราะเราเนี่ย ไอ้ตัวในอ่ะเรารับธรรมะเรารู้ว่าเรามีตัวใน คือตัวจริงอ่ะ ที่อาศัยตัวอาศัยคือกายธาตุสี่เนี่ย ทำให้มีขึ้น แล้วบ้านเราเวลานี้เราจะไม่ให้มีเราก็เอาของที่เราเคยทำให้มีเนี่ยออกไปมันก็ไม่มี เนี่ยคือทำให้มีได้ทำให้ไม่มีได้คือเราทำไม่ใช่มันมีเอง แต่คนสมัยโบราณเนี่ยเขาไม่รู้ไงเขาคิดว่ามันมีเองแล้วก็หมดเอง เขาจึงพูดถึงกฎของไตรลักษณ์ที่พระพุทธเจ้า ตรัสรู้เนี่ย ก็ไปเอาของก่อนที่พระพุทธองค์ตรัสรู้คือเขาบอกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตรงนั้นเขาไม่รู้ว่าเขาพูดตามๆกันมาแต่คนรับธรรมะต้องรู้ใหม่นะครับต้องมีความรู้ใหม่ในนามหน่วยให้ความรู้สังคมเนี่ยเราต้องช่วยกัน บอกว่าเราทำให้มีได้ เช่นอนิจจตาเนี่ย คือเราทำให้มี แล้วพอเราทำให้มีเสร็จอันนี้ต้องเปรียบให้เห็นชัดๆเหมือนการประปานะครับ อนิจจตาเนี่ยก็คือมีฝ่ายหนึ่งเอาน้ำเข้ามาในแท้งประปาใหญ่ก็คือทุกขตาพอเข้ามาในแท้งใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็มีฝ่ายอนัตตาที่เอาออกไปใช้ ฝ่ายอนิจจตาเนี่ยเอาเข้ามา 10,000 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ฝ่ายอนัตตาก็เอาออกไป 10,000 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ทุกก็เป็นกลางนะครับเนี่ยคือความเป็นกลางในกฎของไตรลักษณ์ที่เป็นกลางซึ่งบริหารได้ พระพุทธองค์เนี่ยรู้แต่การพูดให้คนเข้าใจเนี่ยยาก แม้กระทั่งผู้น้อยพูดอย่างนี้คนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ มาทำไมพระพุทธองค์จึงให้ ผู้ที่ บวชต้องการพ้นเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเข้าไปอยู่ป่า เพราะอะไรพระพุทธองค์พอตรัสรู้แล้วคือรู้เหมือนที่เรารู้เนี่ยคือคนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะรู้แค่ กิเลสกับกรรมเขาก็ไม่เขาได้ยินมาว่ามันมีวิบากกรรมแต่มันมองไม่เห็นไงเขาก็เลยไม่เชื่อวิบากกรรม เขาก็เลยไม่เอาวิบากกรรมออกเขาก็มาป้องกันแต่กิเลสเพราะถ้าป้องกันกิเลสมันไม่ต่างอะไรกับคนที่เหมือนเราไปเอา กระแสไฟฟ้าเข้ามาในบ้านเราแล้วเนี่ยในบ้านเราก็มีไฟฟ้าเหมือนขันธ์ห้าเราอะ พอวิบากมาเหมือนกระแสไฟฟ้าส่งเข้ามาเราก็ มันก็มีกิเลสมีวิบากตอนนี้เบื้องบนเมตตาให้สถานธรรมเนี่ยเอากิเลสกรรมวิบากออก จากชะตาชีวิตของทุกคนได้ ตรงเนี้ยเบื้องบนเมตตาเป็นที่ว่าจะว่าเป็นความลับก็ไม่ใช่ความลับนะมันอยู่ที่เราไม่เชื่อ พวกเราไม่เชื่อกันเองอ่ะ ทั้งที่ก่อนรับธรรมะเนี่ยเราเบื้องบนเมตตาให้เราตั้งปณิธานจะมั่นคงในศรัทธา ความหมายมั่นคงในศรัทธาอะไรมั่นคงในศรัทธาต่อธรรมะต่อสถานธรรมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าเราเปิดปัญญาแล้วเนี่ยเปิดพอรับธรรมะเนี่ยเราได้เปิดคุณธรรม5แล้วอ่ะ มีเมตตามีปัญญามีมโนธรรมมีสุจริตธรรมมีสัตยธรรม เรารู้ได้แต่พูดได้แต่อะไรเงี้ยแต่เราไม่เอาออกมาใช้ไง เราไม่เอาออกมาใช้ วันนี้ เราสามารถเอาออกมาใช้ถ้าเราพร้อมใจกันเนี่ยเพราะว่า เบื้องบนก็จัดอะไรที่ว่าจะมาทำให้เราเชื่อ แต่เราก็ยังไม่เชื่อ พยายามเปรียบเทียบให้เชื่อเราก็ไม่เชื่อเหมือนของมองไม่เห็นไม่เชื่อของมองไม่เห็นไม่มีอะไรเงี้ยมันก็ แต่ตอนนี้มันเริ่มมีคนเชื่อเยอะแล้วนะครับคือของมองไม่เห็นเนี่ยมี เพราะว่าเราได้เปิดปัญญาไงมันจะต่างกับที่เราจำเข้ามาพูดกันคือสมัยก่อนเขาไม่ได้เปิดปัญญาไง เขาไม่ได้รับธรรมะเรารับธรรมะเราจึงถือว่าโชคดี สามารถทำได้ ทำได้ แล้วก็ทำได้ทีละมากๆด้วย ไม่ใช่ทำเราก็ไปติดไอ้อย่างเก่าอะที่ทำได้คนเดียวคนเดียวอะไรแบบว่า อะไรอย่างนั้นอะอันนี้ไม่ได้ลบหลู่นะครับเพียงแต่เรามาต่อยอดกันเปรียบเหมือนที่เราใช้โทรศัพท์สมัยก่อนเราใช้โทรศัพท์ 1G อะ ถ้าคนที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอนุรักษ์นิยมก็ยังใช้ 1G อยู่อย่างนั้นน่ะ แต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งใช้ 3G 4G 5G แล้วอะตอนเนี้ย เราดูเอาโสดูโทรศัพท์ของตัวเองว่ามันเป็นอะไร ถ้าอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันก็ต้องใช้ 1G ใช่ไหมมันก็ไม่มีภาพไม่มีอะไรมันมีแต่ปุ่มอย่างเดียวแค่โทรออกกับรับนั่นน่ะมันโทรศัพท์ 1G ก็เหมือนอัตหิอัตโนนาโถมันเหมือนโทรศัพท์ 1G อะ มันทำให้คนตัวเองคนเดียวไง ตอนนี้เรา อย่าลืมว่าเรารับธรรมะเราเปิดจิตเมตตาธรรมเนี่ยเราต้องช่วยทุกคนแล้วก็เห็นทุกคนเสมอภาคกัน คนที่รับธรรมะแล้วก็เป็นญาติธรรมเสมอภาคกันทุกคนเราก็ช่วยเขาได้ทุกคน เพียงแต่ตอนเนี้ย อาจจะยอมลำบากหน่อยถันจู่เนี่ยเบื้องบนเมตตาให้ถันจู่อย่าดูเบาปล่อยปละละเลย3ใบคำขอ5ปณิธานเนี่ย เราถวายปณิธานเพิ่มให้เขาอีกข้อหนึ่งเพื่อเอากิเลสกรรมวิบากออกให้เขาว่า พอเอาออกให้เขาได้เขาก็ จะอยู่ในลักษณะที่ว่า <coughs> การบำเพ็ญธรรมเนี่ยมันมีสองด้าน บำเพ็ญธรรมเพื่อใช้กรรมเก่ากับบำเพ็ญธรรมเพื่อป้องกันกรรมใหม่ แต่เพื่อให้สะดวกสบายเนี่ย กรรมเก่าไม่ต้องเราใช้เบื้องบนเมตตาให้เรามาลบล้างหนี้ซึ่งกันและกัน วันนี้ถ้า เรารู้ตัวจริงอ่ะเราลองถามใจดูเองว่าเรามีทั้งฐานะเจ้าหนี้และลูกหนี้อยู่ในตัว เอาง่ายๆพวกนั้นจะสมมุติอย่างนี้สมมุติว่าเวลาเนี้ยทุกคนรู้ว่าตัวเองอ่ะมีทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้ใช่ไหมเอาฐานะเจ้าหนี้ก่อนนะ ทุกคนเป็นเจ้าหนี้นะ ผู้น้อยจะถามว่าผู้น้อยในเป็นตัวแทนของฝ่ายลูกหนี้นะอาวุโสทุกท่านนะเป็นฝ่ายเจ้าหนี้ วันนี้ ผู้น้อยเป็นตัวแทนของลูกหนี้ทุกคนในสามโลกเนี้ย มาสำนึกขอเข้ามาผิดบาปกับอาวุโสซึ่งเป็นเจ้าหนี้ ขอให้อภัย พวกลูกหนี้ทั้งหมด แล้วก็ ผู้น้อยก็ ท่านเป็นเจ้าหนี้ท่านจะบอกกันยังไงท่านก็ไปคุยกันว่าโอ้ ให้เฉยๆนี่มันยากนะให้เฉยๆเนี่ยมันยากมีอะไรมา เป็นของฝันของกำนันเราอ่ะมีอะไรมาชดเชยให้เรานี่เป็นฝ่ายของเจ้าหนี้นะครับพวกอาวุโสที่อยู่ในฐานะเจ้าหนี้จะบอกว่ามีอะไร ก็วันที่พวกผู้น้อยกับพวกเจ้าลูกหนี้ทุกคนเนี่ย มาขอขมากรรมผู้น้อยก็จะตั้งปณิธาน มหาอภัยทานเนี่ย ให้อภัย พวกอาวุโสที่เป็นเจ้าหนี้ทั้งหมดพร้อมบริวารว่านเครือ ญาติมิตร ของท่านทั้งหมดเลยเพราะท่านรู้นี่ว่าท่านเป็นเจ้าหนี้ด้านหนึ่งท่านก็เป็นลูกหนี้ด้านหนึ่ง เมื่อท่านรู้ว่าท่านก็เป็นลูกหนี้ใช่ไหม แล้วเรายังทำบุญให้อีก บุญของเราเนี่ยก็มีอานิสงส์มหาศาลเลยด้วยการสร้างวิหารทาน คือสร้างสถานธรรมให้คนมารับธรรมะแล้วก็ได้ให้อภัยพวก พี่น้องของท่านที่เป็นเจ้าหนี้ เมื่อเจ้าหนี้เขาได้ฟังอย่างเงี้ย แล้วเจ้าหนี้ จะยอมให้อภัยไหมในเมื่อเจ้าหนี้ก็ได้รับธรรมะแล้วเหมือนกันได้เปิดจิตเมตตาแล้วเหมือนกัน ที่ผู้น้อยไปพิสูจน์มาเจ้าหนี้ทุกคนก็ให้อภัยแล้วก็ทำตามหมดทุกคนนะครับเจ้าหนี้เขาก็มีเมตตาเจ้าหนี้ไม่ได้ร้าย เจ้าหนี้หรือเจ้ากรรมนายเวรนี่แหละเขาไม่ได้ร้ายหรอกเขาก็ให้ทุกคนเพราะว่าเขาก็รู้ตัวไงว่าเขามีทั้งฐานะเจ้าหนี้และลูกหนี้ พอเขาได้ทำหมด โลกมันก็สันติภาพใช่ไหมเขาก็จะมองอีกด้านหนึ่งมองอีกด้านหนึ่งที่โลกไม่สันติภาพเนี่ยเพราะวิบากกรรมซึ่งพวกเจ้ากรรมนายเวรเจ้าหนี้นี่แหละสร้างสถานการณ์ขึ้นมาพอเจ้าหนี้เขายอมทุกอย่างก็สงบ ครอบครัวที่เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้มาใช้หนี้ทวงหนี้กันก็ปองดองเพราะมันไม่มีเหตุปัจจัยไงมันหมดเหตุปัจจัยโอ้ตรงนี้มันก็เข้าใจยากต้องเข้าใจต้องฟังหลายๆครั้งนะครับจะได้เข้าใจว่า มันหายไปไหนอ่ะหนี้หายไปไหนอ่ะ เรื่องหนี้หายไปไหนทำไมพระโพธิสัตว์กวนอิมกับพระอาจารย์จึงค้ำประกันได้ เพราะว่าเรามีเหตุปัจจัยให้ไงเราไม่ได้ขอเฉยๆถ้าขอเฉยๆอ่ะ อาวุโสที่เป็นเจ้าหนี้ก็ไม่ยอมใช่ไหมเราก็มีการแลกเปลี่ยนยุคนี้มันเป็นการแลกเปลี่ยนไง ได้รับการอภัยด้วยได้บุญกุศลด้วย เจ้าหนี้ทุกคนก็พอใจนะครับพอใจเขาก็ยินดีที่จะรับตรงนี้ ถ้าทำแบบนี้มันก็มีเหตุผลนะอย่างพระอาจารย์ค้ำประกันให้3 ปีพอคนตั้งปณิธานมหาพยทานเนี่ย พระโพธิสัตว์กวนอิมค้ำประกันให้ตลอดกาลจนหนี้เวรหมดอายุ เข้าพุทธาลัยได้โดยไม่ต้องหมดหนี้เวรอ่ะเพราะว่าได้รับการค้ำประกันไง เพราะในพุทธาลัยหรือแดนพระศรีอานเนี่ย ในนั้นจะไม่มีคนที่เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้และเพราะว่า จะถึงจิตเดิมแท้ที่ว่างแต่การจะว่างได้เนี่ยมันต้องทำให้ว่างไม่ใช่ว่ามันว่างเฉยๆหรือว่าคิดว่าว่างนะครับเหมือนเราขนของเข้าบ้านเราจนเต็มเวลาจะให้บ้านว่างก็ต้องขนออกนะครับไม่ใช่ไปนึกเอาเอง ครับ วันนี้ก็ใช้เวลาอาวุโสมามากแล้วว่าถ้าสงสัยถามได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรในนามของหน่วยให้ความรู้สังคมขอเชิญคนที่อยู่ในหน่วยให้ความรู้สังคม มาปรึกษากันว่าเราจะพูดยังไงให้คนเข้าใจว่ารับธรรมะแล้วได้เปิดปัญญาแล้วได้เปิดจิตเมตตาแล้วเห็นทุกคนเสมอภาคไม่เลือกที่รักมักที่ชังแล้วมาช่วยกันนะครับ ครับวันนี้ถ้าหากพูดไม่ชัดเจนผิดพลาดขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยล่วงเกินอาวุโสขอให้อาวุโสให้อภัย ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ ช่วยกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ